ไปติดตามการรวมตัวของผู้มีความรู้เพื่อที่จะได้รับความรู้เพิ่มเติมในการพัฒนามหานครโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองหลวงใหญ่ๆอย่างเช่นกรุงเทพมหานครครับไปดูกิจกรรมที่เกิดขึ้นกับโครงการนี้ครับ เนี่ยครับมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชสังกัดในกรุงเทพมหานครนะครับก็จัดหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านการพัฒนามหานครรุ่นที่สิบโดยมีบุคลากรจากหลายภาคส่วนเข้าร่วมสร้างทัศนคติความรู้และความเข้าใจในการพัฒนาและบริหารจัดการมหานครนะครับผู้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านการพัฒนามหานครรุ่นที่สิบในครั้งนี้ก็ประกอบไปด้วยข้าราชการประจำข้าราชการการเมืองผู้บริหารระดับสูงจากหน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถาบันการศึกษาและภาคเอกชนรวมกันหนึ่งร้อยห้าสิบสามคนนะครับมีระยะเวลาในการฝึกอบรมตั้งแต่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปีหน้าครับ
โดยนายเฉลิมพลโชตินุชิตรองปลัดกรุงเทพมหานครได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์หลักสูตรนี้นะคะว่าเป็นการเปิดโอกาสให้บุคลากรจากทุกภาคส่วนของสังคมได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เสนอแนะในมิติที่สามารถนำไปแก้ปัญหาหรือพัฒนาเมืองและมหานครได้ค่ะ
ก็วันนี้นะฮะทางคณะของผู้อบรมหลักสูตร ผู้บริหารมหานคร ระดับสูงนะครับด้านการพัฒนามหานครหรือว่ามหานครสิบนะฮะได้พาทางผู้เข้าอบรมเนี่ยมาดูงานนะครับที่สถานีกลางบางซื่อหรือว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ที่ปัจจุบันได้รับพระราชทานชื่อมาแล้วนะครับก็เป็นสถานีกลาง แหล่งสำคัญนะครับเรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เลยนะครับของกรุงเทพมหานคร ในฐานะที่เราเป็นคนกรุงเทพมหานครเองก็ตามหรือว่าทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับว่าเราได้มีสถานีที่ค่อนข้างทันสมัยนะครับแล้วก็สามารถรองรับในเรื่องการโลจิสติกต่างๆของคนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟชานเมืองก็ตามรถไฟแอร์พอร์ตเรลลิงเชื่อมสามสนามบินก็ตามและที่สำคัญต่อไปจะมีทางด้านของรถไฟความเร็วสูงนะฮะซึ่งจะเชื่อมไประหว่างประเทศเป็น corridor ไปถึงจีนเลยนะฮะข้ามมาทางลาวครับก็ได้ความรู้ค่อนข้างมากนะครับเรื่องที่สำคัญก็คือเราก็มีความชื่นชมนะครับว่าทาง รัฐบาลนะครับโดยเฉพาะทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยก็ได้ เลือกทางกรุงเทพมหานครเราเนี่ยนะครับในการจัดตั้งสถานีเป็นฮับสำคัญแห่งนี้ในด้านการโลจิสติกนะครับคิดว่าคงจะสร้างความเจริญให้กับทางกรุงเทพมหานครได้อย่างอีกมหาศาลนะครับแล้วก็เป็นประตูที่จะสามารถเปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ประชาชนรวมทั้งคนไทยและคนต่างชาติเข้ามาในกรุงเทพมหานครได้มากขึ้นต่อไปครับ
ผู้เข้าฝึกอบรมนะครับก็ได้เยี่ยมชมสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือว่ากลางบางซื่อนะครับโดยมีคุณอนันต์โพนิ่มแดงผู้ช่วยผู้ ผู้ช่วยการด้านผู้ช่วยผู้ช่วยด้านปฏิบัติการการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับเป็นวิทยากรในหัวข้อบริหารจัดการสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งผู้เข้าอบรมก็ยอมรับว่าหลักสูตรนี้มีประโยชน์อย่างมากครับ
งานของทางทีมนักศึกษาหลักสูตรมหานครสิบวันนี้นะครับทางการรถไฟก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับแล้วก็ในส่วนของการดำเนินงานของปัจจุบันนี้นะครับในส่วนของสายสีแดงเราได้เปิดให้บริการแล้วนะครับที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับปลายทางสถานีรังสิตในส่วนของสายเหนือนะครับ ยี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับใช้เวลา ยี่สิบห้า นาทีนะครับและในส่วนของสายตะวันตกนะครับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปตลิ่งชันนะครับสิบห้ากิโลเมตรสิบห้านาทีเปิดให้บริการแล้วก็ฝากเชิญชวนพี่ๆช่วยประชาสัมพันธ์ในการใช้ รถไฟนะครับเพื่อช่วยลดมลภาวะให้กับกรุงเทพมหานครของเราด้วยครับครับสำหรับประชาชนผู้ใช้บริการนะครับก็อยากรณรงค์เชิญชวนนะครับให้มาทดลองใช้สายสีแดงดูนะครับมีความสะดวกสบายนะครับสามารถเชื่อมต่อเข้าไปในเขตในชั้นเมืองได้นะครับเชื่อมต่อกับสถานีตัวรถไฟสายสีน้ำเงินนะครับที่สถานีบางซ่อนบางซื่อนะครับในส่วนของอนาคตเราจะเชื่อมต่อกับสายสีชมพูที่สถานีหลักสี่นะครับก็ขอเชิญชวนประชาชนมาทดลองใช้ได้ครับขอบพระคุณครับ
ก็ขอพูดในฐานะที่เป็นสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนะคะ ก็ต้องบอกว่าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ให้ความรู้มากๆนะคะ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านที่มีโอกาสนะคะ ได้เข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้ เพราะว่าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงๆนะคะ เป็นหลักสูตรของผู้นำเมือง หลักสูตรมหานครนะคะทำให้เราได้รู้ถึงระบบการทำงานของกรุงเทพมหานครมากขึ้นนะคะ อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นวันนี้นะคะ ที่เราได้มาศึกษาดูงานที่สถานีบางซื่อแห่งนี้นะคะเราก็ได้พบว่า วิศวกรของประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ แล้วก็คงจะใช้เวลาไม่นานนะคะ ที่ประเทศของเราจะได้ก้าวขึ้นไปเป็นประเทศชั้นนำของโลกนะคะ ในเรื่องของขนส่งมวลชนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทางนี้นะคะผู้เข้าอบรมหลักสูตรยังบอกอีกด้วยค่ะว่าถือเป็นการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้แล้วก็นำประสบการณ์ของผู้นำองค์กรหน่วยงานต่างๆไปต่อยอดได้ค่ะเพื่อนำไปพัฒนาเมืองกรุงเทพรวมทั้งองค์กรและหน่วยงานให้เติบโตเข้มแข็งเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวทันโลกที่ไร้พรมแดนต่อไปค่ะ